ใครอยากกินเมนูซีฟู้ดระดับพรีเมียมในราคาแค่
ใน
3 จานพันนิด
จริงๆหน่อยๆเลย
อุ้ยหล่อจังวะ แล้ววันนี้นะครับหมีก็อยู่ที่แหลมเจริญซีฟู้ดกับเซตเมนูอาหารทะเล 3 อย่าง 1,000 นิดๆ
คือขออธิบายก่อน
เพื่อจะได้เลือกอาหารทั้งหมด
ซึ่งในแต่ละจานก็จะมี choice แยกๆให้
เพื่อนก็เลือกมาอย่างละหนึ่งมาแล้วก็เสิร์ฟได้เลยครับผม
จัด และสำหรับจานแรกที่หมีกินอยู่นะ
น้องมีชื่อว่าหอยเชลล์เจียนคะน้าฮ่องกงผัดเห็ดหอม
โอ้ยชื่ออลังการขอพูดสั้นๆเพราะจะไปต่ออย่างอื่น
คะน้าคือนุ่มมากไม่มีความแข็งน้ำที่ผัดมาเนี่ยเข้าไปอยู่ในหอยเชลล์แบบเต็มๆซึ่งทำให้มันอร่อยเข้ากันรวมเห็ดหอมที่มีความนุ่มความหอมคือเห็ดหอมแบบเข้ามาเต็มๆเวลาเข้ามาในปาก
ตัว ฟินเวอร์ทุกคน
เมนูนี้ต้องลองครับ
และสำหรับเมนูต่อไป
มาร้านซีฟู้ดไม่สั่งไม่ได้เลยก็คือทอดมัน
เรียกได้ว่า
จะเป็นสิ่งที่ตัดสินเลยว่าร้านนี้คุณภาพขนาดไหนกัดเข้าไปคำแรกมีรู้สึกประทับใจมาก
และ เฮ้ย
กุ้งเต็มๆกุ้งเน้นๆ
ตัวทอดมันนุ่มเด้งกรอบ
แล้วก็มาต่อที่ปลา
อันนี้มีจำไม่ค่อยได้แล้วนะมันคือว่าเอาปลาไปทำอะไร
แต่อันนี้เป็นปลากระพงครับ ซึ่งมาเสิร์ฟมีตกใจมาก
เฮ้ย
คือก็คิดไว้แหละว่าตัวใหญ่